ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราได้กลีบผกาซ้อนเนี่ยครบ ยี่สิบสี่ ชิ้นแล้วเนาะ เราก็จะมา เย็บติดคราวนี้ เราจะเย็บติดด้วยนี่นะคะ อันนี้เป็นตะปูเข็มนะคะ ตะปูเข็ม ถ้าเป็นกระทงใหญ่เราอาจจะต้องใช้ นี่นะคะ ลวดตัวยูเสียบ แต่อันนี้เป็นกระทงเล็ก ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เราใช้เข็มหมุดเนี่ย เสียบก็ได้ นะคะ นะ เสียบเฉียงลงไปอย่างเงี้ย ให้ ให้มันไม่เลื่อนเฉยๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามกัน เสียบเฉียงลงไปเลยนะคะ เสียบเฉียงไปอย่างนี้นะ เสียบเฉียงจากด้านบนตรงนี้นะคะ ลงไป นี่เป็นกระทงเล็ก เราก็ใช้เข็มหมุดปักเอาเลยได้นะคะ เสร็จแล้วก็กลีบตัวนี้นะคะ ติดเลยนะคะ กลีบ กลีบปลายกลีบแหลมนี่จะอยู่ตรงช่วงโค้งๆนี่นะคะ นี่แล้วก็ติด นี่นะคะ สองข้าง ติดชั้นแรกนี่วนไปรอบกระทงนี่นะคะ แปดกลีบ เป็นระยะห่างนิดนึง หรือใครจะเก้าหรือสิบ ถ้าเก้าหรือสิบมันก็จะซ้อนกันทับอย่างนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอา แบบว่าไม่ต้องเยอะ นะคะ ติดสองข้าง นี่เสมอกันนะ บางทีติดไปติดมามันก็ ไม่เสมอกันก็มี นี่จะขึ้นสูง อ่า ติดรอบเลยนะคะ แปดกลีบ ถ้าไม่ได้แปดกลีบได้เก้ากลีบ หรือ สิบกลีบก็แล้วแต่นะคะ จะถี่ห่างนะคะ แต่ว่าที่เราทำไว้ ยี่สิบแปดกลีบนี่ มันก็จะพอดีสามชั้นนะคะ เดี๋ยวครูพักกล้องก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป ค่ะ อันนี้พอดี ติดถี่นะคะ ก็เลยได้เก้ากีบนะคะ ก็ไม่เป็นไร นะคะ พอชั้นที่สอง เราก็วางสับวางนะคะ เห็นไหมคะ วางสับวางกับกีบแรก ตรงนี้ที่บอกว่าตอนแรกเราจะเห็นได้ใช่ไหมคะนี้ เราก็ปิดเข้าไปนี้ก็จะไม่เห็นได้กับแม็กละ นี้นะคะ มันจะไม่เสมอข้างบนนี้นะ กีบ กีบนี้จะเสมอกับกีบที่สองนะคะ จะเสมอกับกีบที่สองนะคะ นี่กีบที่สองของตัวนี้นะ เลื่อนลงมา นี่นะคะ แล้วก็ติดวนรอบไปเลย อันนี้ โอเคนะคะ เสมอกับกีบที่สองไล่มานะคะ ให้เขาเสมอกับกีบนี้นะ เห็นไหมคะ อ๋อ เวลาเราเย็บเราเนี้ยมือเราจะเจ็บนะคะ ใช้ตัวนี้กดก็ได้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดหรือว่า ปากกาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูพักกล้องก่อนนะคะ อ่ะพอเสร็จชั้นที่สองนะคะ พอชั้นที่สามนะคะ ก็สับวาง นะคะ สับวางกับชั้นแรกนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลดลงมา ให้มันเสมอ ตัวนี้นะ อ๋อ ครูบอกผิดสิ มันไม่ใช่สามชั้น เราต้องใส่สี่ชั้น เพราะฉะนั้นกลีบมันจะต้องเป็นสามสิบสองนะคะ สามสิบสองชิ้นนะ เราต้องพับกลีบสามสิบสองชิ้นนะคะ ถึงจะได้สี่ชั้น อันนี้จะได้สามชั้นแค่นั้นนะคะ อ่ะ นะคะ